กระทิงดุนะครับดุสมชื่อจริงๆ เมื่อวานเรียกว่าไล่ยำใหญ่ทางด้านทัพซามูไรบลูไปแบบสู้ไม่ได้ครับสามประตูต่อศูนย์เรียกได้ว่ากินเต็มนะครับสองวันติดๆครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาแจ็คและสเปน ยินดีกับสมาชิกของกัปตันแป๊ะด้วย วันนี้โปรแกรมฟุตบอลเยอะนะ สำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี กัปตันแป๊ะที่เป็นสายคอฟุตบอลสายนักลงทุนวันนี้ห้ามพลาดครับ สิบแปดนาฬิกาตรงทำไมอะเหรอเดี๋ยวกัปตันจะมาวิเคราะห์เจาะลึกให้ โดยเฉพาะน่าสนใจมากวันนี้นะครับจัดการบอลสดให้เลยวันนี้ฟุตบอลบุนเดสลีกาสองเยอรมันวันนี้ห้ามพลาดครับ สิบแปดนาฬิกาคนติดตามไปเลยนะนะครับเมื่อวานกินเต็มวันนี้ไปลุยกันต่อ เมื่อวานจัดฟุตบอลชายโอลิมปิกวันนี้ไปลุยฟุตบอลหญิงโอลิมปิกรอบแปดทีมสุดท้าย คู่แรกเลยนะครับไม่ต้องลุ้นดึกนะครับสหรัฐอเมริกานะครับเจอกับทางญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาแข็งแกร่งทุกรุ่นจริงๆนะครับวันนี้เจอกับของแข็งหน่อยนะครับก็ต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นนะครับเข้ามาเป็นอันดับสองเจอกับทางด้านโอ้โหยอดทีมจากอเมริกาสรีระรูปร่างการเล่นรูปแบบการเล่นรูปแบบการเข้าทำผมยกให้สหรัฐดูดีกว่านะ นะครับและวันนี้ เก้าสิบ นาทีครับหากมองหาผู้ชนะผมเชื่อได้เลยว่าวันนี้ครับสหรัฐอเมริกาจะกดทางด้านญี่ปุ่น เข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ นะครับวันนี้ผมให้วางทางด้านสหรัฐอเมริกาหญิงนะ นี่คือทีมที่น่าเชียร์ทางหน้าช่องกัปตันแป๊ะ นะครับวางทางด้านสหรัฐอเมริกาส่วนข้อมูลแบบเต็มระบบเดี๋ยว สิบแปดนาฬิกาก่อนบอลเตะกัปตันจะมาวิเคราะห์เจาะลึกให้แบบเรียวๆกว่านี้ นะครับอัตราความเสี่ยงนักการลงทุนต้องไปแบบแบบไหนเวไหนเดี๋ยวมาพูดคุยกัน สิบแปดนาฬิกานะครับเดี๋ยวเจาะลึกให้ยังไงฝากกดติดตามช่องกัปตันแป๊ะไว้กดกระดิ่งกด subscribe ไว้เลยครับเดี๋ยวเจอกัน สิบแปดนาฬิกาครับ